สวัสดีครับผม เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ มีพิธีการสร้างที่ไม่ธรรมดานะครับ เนื่องจากว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านได้ นำเหรียญรุ่นนี้นะครับที่ออกวัดเดิมบางนะครับในครั้นช่วงปี 2515 งานยกช่อฟ้าศาลาวัดเดิมบางนางบวช ก็มีเหรียญเกจินะครับก็มีอยู่ทั้งหมดอยู่4เหรียญนะครับ4รุ่นหนึ่งในนั้นก็คือหลวงพ่อแจ่มแล้วก็หลวงพ่อ กวยนะครับ ผมเองได้มีโอกาสนะครับได้นำเสนอเหรียญนี้มาให้ดูนะครับพิจารณาว่า มีความสวยงามนะครับ มากนะครับเพราะว่าความคมชัดก็ถือว่าระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เนื้อหาต่างๆนะครับดูง่าย เพราะว่างบน้อยนะครับการที่เราจะไปเอา ไปหาเหรียญของหลวงพ่อกวยนะครับที่ออกวัดเดิมบางนะอันนั้นไม่ไหวครับราคาไปไกลมากแล้วนะ แต่ว่า เหรียญนี้นะครับก็หลวงพ่อกวยท่านก็ปลุกเสกเช่นกันนะครับเพราะว่า เอาไปสร้างเอาไปปลุกเสกที่วัดโคสิตารามตั้ง2ปีนะครับดังนั้น พุทธคุณนะครับพุทธคุณไม่เป็นสองแน่นอนนะครับไม่เป็นสองผมก็เลยเอาเหรียญนี้มา บูชาดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆก็ได้ ทันหลวงพ่อกวยปลุกเสกแน่นอนนะครับ ทีนี้ก็จะมาดูกันนะครับว่าเหรียญนี้นะครับวิธีดูแบบไหนเนาะนะครับ พื้นฐานในการดูเหรียญนะครับก็ สำหรับเหรียญนะครับตั้งแต่ปี 2510 ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ความคมชัดเนี่ยก็จะเริ่มมีมาแล้วนะครับค่อนข้างจะชัดนะครับเนื่องจากว่า มีเทคโนโลยีในการสร้างนะครับสร้างแม่พิมพ์แล้วก็แกะเหรียญเนี่ย เป็นมาแนวทางสมัยใหม่แล้วนะครับ ดังนั้น จะเห็นได้ว่าสมัยนี้นะครับความคมชัดจะเริ่มมีนะครับ ความคมชัดมีแล้วก็เทคนิคต่างๆครบนะครับไม่ต่างอะไรกับยุคปัจจุบัน แต่ว่าของปัจจุบันมันใช้กล้องนะครับเขาใช้กล้องในการทำ ขยายไม่รู้กี่ร้อยเท่านะครับก็ เห็นแทบจะเป็น เสี้ยนๆอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่ายุคเก่าก็ไม่ขนาดนั้น แต่ก็ยังพอมีนะครับ พื้นฐานก็คือดูความคมชัดก่อนอันดับแรกนะครับ ดูว่าเป็นพระเหรียญ ถอดหรือว่า ทำจากแม่พิมพ์โดยตรง เหรียญนี้ทำจากแม่พิมพ์แน่นอนนะครับ ไม่ใช่เหรียญถอด ปั๊มจากแม่พิมพ์แน่ๆนะครับ คือแม่พิมพ์ตัวนี้คือเป็นแม่พิมพ์แกะนะครับไม่ใช่พิมพ์ถอด เราก็ดูง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะซูมดูเอาตั้งแต่ด้านบนลงมานะครับ เราก็ดูเหรียญก่อนดูหูเหรียญก่อนสิ่งแรกเลยนะครับนี่ ถ้าหูเหรียญนะครับเรียบร้อยนะครับไม่มีรอย เป็นปื้นๆนะครับเป็นคลื่นๆลักษณะเหมือนเหรียญถอดแล้วก็อันนั้นก็แน่นอนนะครับชัวร์เบื้องต้นแล้วนะครับ หูนี้เป็นไงนะครับเรียบร้อยนะแล้วก็ เราก็ไล่ดูตะเข็บนะครับไล่ดู ขอบที่มีนะครับมีชัดเจนนะครับไม่เสียหายนะครับ ที่พื้นเหรียญเป็นไงบ้างครับพื้นเหรียญก็มีร่องรอยของ การกดกระแทกนะครับ รอยเสี้ยนๆชัดเจนนะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับก็มีความคมชัดนะครับมีเส้นผม เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ โอ้ นี่นะครับมีเส้นผมนะครับตีนกาก็ตรงริ้วหน้าผากก็จะประมาณนี้นะครับ ดวงตาก็จะเป็นเม็ดกลมๆอย่างที่เห็น นี่คือลักษณะของแม่พิมพ์ โลหะที่ถูกแม่พิมพ์แกะ นะครับปั๊มลงไปโดยตรงมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงเอ็นคอนะครับตรงเอ็นคอก็จะมีรอยขีดนะครับรอยขีดอย่างนี้แล้วก็เนื่องจากว่า เป็นงานแกะนะครับเห็นไหมครับตรงไหปลาร้าพวกนี้นะครับชัดเจน ก็ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ ราคายังไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับ แต่อนาคตเนี่ยไม่แน่นะครับเพราะว่า ความต้องการของคนมันมีขึ้นเรื่อยๆนะครับพระสร้างใหม่ไม่ได้แล้ว นะครับตราบใดที่เรายัง มีชาวพุทธอยู่ที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ ยังมีในเรื่องของต้องการขวัญกำลังใจนะครับผมว่าพระเครื่องก็ยังไปได้ต่อนะครับ เพราะว่าเกจิต่างๆที่ท่านสร้างไว้เนี่ยนะครับท่านใช้อภิญญาในการปลุกเสกจริงๆนะครับ ไม่ได้ปั๊ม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 อย่างเช่นปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยบางทีไม่ใช่วัดก็ปั๊มออกมาก็มีนะครับ แต่สมัยแต่ก่อนต้องเป็นเกจิเท่านั้น ก็ดูครับตัวหนังสือจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับตัวหนังสือก็จะ แต่ว่าเป็นแท่งขึ้นมาแน่นอนนะครับแต่ไม่เป็นสันแบบชัดมาก ก็จะมีขีดเห็นชัดมากครับขีดตัวนี้มีทุกองค์นะครับขีดนี้ จะเป็นคมๆด้านล่างพื้นนะครับก็จะเป็นเส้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 นนะครับ เห็นเนาะ ครับตรงจีวรนะครับไอ้ตรงผ้าสังฆาของท่านก็จะเป็นริ้วนะครับเป็นริ้วเป็นริ้วเป็นริ้ว แกะได้คมมากครับคมมาก ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังดูหูปั๊บอันดับแรกดูหูก่อนนะครับ หูมีการถอดไหมนะครับไม่มีนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหูปกติหูเหรียญ หูเหรียญเนี่ยนะครับบริเวณนี้จะต้องเรียบอย่างนี้นะครับไม่มีแบบปูดๆขึ้นมาหรือว่าเป็นคลื่นๆถ้ามีอะไรเป็นคลื่นๆนะครับก็อันนั้นวางได้เลยนะครับ 99% เป็นเหรียญถอดนะครับ ก็ดูตัวหนังสือการแกะนะครับนี่เป็นธรรมชาติ นะครับ คือในสมัยนั้นนะครับเขาจะไม่แกะแบบ เหมือนที่ผมได้ยินนะครับเห็นบางคลิปนะบอกว่า เป็นเหมือนสันขวานสันเขานะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่ยุคสมัยนั้นเขาจะทำได้คมขนาดนั้น แม้กระทั่งปัจจุบันนะครับเขายังทำไม่ได้เลยถ้าใช้มือแกะนะ แต่ถ้าคุณใช้เครื่องEDM นะครับได้ ก็คือใช้ไฟฟ้าในการ spark นะครับอันนั้นได้แต่ใช้มือแกะนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีทางนะครับ ที่คุณจะทำให้เส้นตรงเดี้ยได้ขนาดนั้นนะครับมือคนนะ ถ้าคุณทำได้ก็ถือว่าเก่งนะครับแต่ว่า นั่นคือเขาใช้เครื่อง EDM นะครับเครื่องมือสมัยใหม่ อันนี้เป็นปี 2515 นะครับเครื่อง EDM ในประเทศไทยยังไม่มีนะครับ อย่างดีสุดก็มีเครื่องกลึงเครื่องกลึงนะครับมีแน่นะครับแต่เครื่อง CNC เนี่ยเครื่อง Machining Center เนี่ย ผมว่ายังไม่มีนะครับยังไม่เป็นที่ ยังไม่มีนะครับ แต่เครื่องกลึงมีแน่นอนนะครับเครื่องกลึง เห็นไหมครับรอยริ้วพวกนี้ ดูง่ายครับเหรียญนี้ จำไว้เลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงปี 2520 ลงไปเนี่ยนะครับ ผมตีให้ 2520 2530 ด้วยซ้ำนะครับ เส้นนะครับเส้นจะต้องเป็นประมาณนี้คล้ายๆเป็นเส้นขนมเป็นเส้นขนมจีนนะครับเพื่อฝานครึ่ง นะครับแล้วมาแปะจะเป็นลักษณะอย่างนั้นการแกะ จะไม่คมเปี้ยนะครับไอ้เป็นคมๆลักษณะเหมือน คมในเส้นนะครับมีเส้นแล้วก็มีสันเป็นเหมือนสันเขานะนั่นน่ะ พิจารณาดีนะครับนั่นคือเทคโนโลยีของการ ใช้เครื่องมือยุคสมัยใหม่เขาเรียกว่าเครื่อง EDM นะครับ Electrode Deep Plating อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะครับรู้แต่ว่า มันเป็นเครื่องมือสมัยใหม่นะครับ ไปถามบริษัทหรือไปถามห้างร้านที่เขา รับ wire cut งานนะครับผม wire cut หรือว่าการเครื่อง EDM เนี่ยเขาจะรู้นะครับ ดูความเรียบร้อยดูขอบนะครับขอบนี้ผมไม่ให้ยึดติดนะครับขอบ เพราะว่า ปั๊มไปปั๊มเรื่อยๆนะครับผมตัวที่สมมุติว่ามีเหรียญอยู่ 2,000 เหรียญนะครับ ถ้าเราแบ่งเป็นช่วงๆนะครับเหรียญ100แรกนะครับ100ที่2 100ที่3ไปเรื่อยๆจนถึง เหรียญที่100ที่ 2,000 นะครับ ขอบไม่เหมือนกันนะครับ ต่างกันแน่นอนนะ แล้วก็ตำหนิต่างๆก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับผิวดังนั้นเราก็อย่าไปยึดมาก นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับให้ดูความเก่านะครับดูความเก่า ดูลักษณะของ รมดำที่ลงนะครับ รมดำในยุคนั้นนะครับ จะประมาณนี้นะในความเก่านะครับจะไม่สีออกลุ้งๆมากมาย นะครับ แต่ว่ามันก็ผมก็เคยเห็นนะครับเคยมีแต่ว่าน้อยมาก น้อยมากนะครับที่เป็นรุ้ง แต่ว่ามีนะครับมี เหมือนที่ร้านกับข้าวที่ทำเนี่ยนะครับต่อให้เป็นกะเพราหมูเช่นกันนะ กะเพราหมูสับเนี่ยนะครับ ชื่อเหมือนกันนะครับแต่ว่ารสชาติหรือว่าสีก็จะไม่เหมือนกัน ฉันใดฉันนั้นครับสูตรในการทำพวกรมดำเนี่ย มันก็ไม่เหมือนมันก็ไม่แน่นอนนะครับแต่ละสำนักแต่ละที่ อย่ายึดติดมากนะครับเพียงแต่ว่าเราดูความเก่าให้เป็น ความเก่าก็คือมันจะมีเม็ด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 แล้วก็ ตรงไหนที่มันคือจะไม่สีเดียวนะครับถ้าเกิดเขาทำใหม่ขึ้นมานะครับเขาทำใหม่ เขาจะเป็นสีเดียวกันหมดนะครับดำก็คือดำปรึดไปเลยนะครับ แต่ถ้าเขาสามารถทำให้ดำๆแล้วก็ผิวเปิดนั้นได้ก็ถือว่าก็เก่งนะครับแต่ถ้าคุณจะทำเป็นลักษณะเป็นร้อยเหรียญพันเหรียญนะครับอันนั้นคุณไม่ทันกินแน่นอน นะครับยกเว้นงาน handmade เอามาทำทีละอัน2อัน เอาไปปล่อยในตลาดแล้วก็เอาไปเจาะกลุ่มลูกค้า เสี่ยที่มีตังเยอะนะครับผมแต่ว่าดูพระไม่เป็นนะโดนแน่นอน ครับก็ประมาณนี้นะครับเหรียญ หลวงพ่อแจ่มนะครับ เป็นเหรียญน่าเก็บนะครับผมเป็นเหรียญที่ น่าบูชามากเพราะว่าหลวงพ่อกวยท่านปลุกเสก2 ปีนะครับ ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา นะครับพิธีสร้างชัดเจนนะครับ แล้วก็ เหรียญก็ดูง่ายนะครับผมก็ยังไม่มีเก๊มากมายนะครับยังไม่เห็นเก๊นะครับ แต่อนาคตในไม่แน่นะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ